แล้ว กินเก่งแล้ว นี่ ไม่ให้แล้วเอาโวนี้ โวนี้ก่อน โวยิ้มก่อน ฝากเพลงยายห่วงด้วยนะครับบาโวพูดบาโวพูด บาโวพูดบาโว นี่ไง บาโวครับ โอ้ บูโน่กินเสร็จแล้วบูโน่จะ ไปแล้วนะครับทั้งสองคนเขาอยากวิ่งกันแล้วนะครับ อ่ะ ต่อ ถอดกล้องก่อน จับกล้องให้หน่อย โอเคนะครับ ตอนนี้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับโอ้โห ผม จะพา เดินนะครับน้องๆเขา อยู่นี่นะครับ ครับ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  ทุกคนจะมึนหัวนะครับไลฟ์นี้น้องจะวิ่งเก่งกันมากนะครับ นี่ น้องจะวิ่งเก่งกันมากวิ่งไปไหนลูก วิ่งไปไหนครับ บูโน่ บูโน่ บูโน่ยิ้มก่อนลูก เอ้า เขาวิ่งไปหลังบ้านแล้วครับคนเขาอยากวิ่งกันแล้ว คือหมามีคนถามหมาพันธุ์นี้พันธุ์ว่าอะไรครับพี่เบนซ์พันธุ์นี้นะครับชื่อว่า พันธุ์โกลเด้น รีทรีฟเวอร์นะครับก็ที่ ไป รับมาเป็นลูกเนี่ยก็เพราะว่า เราชื่นชอบโกลเด้นอยู่แล้วแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าจะมีน้องปารีกับน้องปากเซียนก็คือไซบีเรียนฮัสกี้นะครับก็คืออยู่โคราชนะครับ แต่ว่าอันนี้คือ บรูโน่กับบาโวเป็นพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ที่ผมมองว่า เขาเป็นพันธุ์ที่ฉลาดแล้วก็เรียนรู้ไวนะครับชอบออกกำลังกายด้วยชอบวิ่งเล่นนะครับเหมาะกับสไตล์เบนเลสนะครับที่ชอบ เดินอยู่ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพาน้องๆเขาวิ่งกันด้วยนะครับ5 ล้านแล้วยังอีกนิดนึง 13,000 คนสวัสดีนะครับก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมเบนซ์เลิร์เองนะครับ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนี่ บาโวครับ บูโน่ไปนู่นบูโน่ครับ บูโน่ บูโน่ครับ มานี่ลูก มานี่ มานี่ก่อน เขาคงจะไปปลดทุกข์แป๊บนึงนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งกินเสร็จ5 ล้านแล้วเก่งมากครับต่อไปต่อไปต่อไปเอาเท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดีมีคนบอกว่า10 ล้านเลย10 ล้านครับเอาให้ได้นะครับ เอาให้ได้เอาให้ได้10 ล้านครบ10 ล้านนี่ก็คือ เป็นอะไรที่ ผมจะ ก้มลงกราบทุกคนเลยนะครับถ้าได้10 ล้านนะครับคอนเทนต์นี้นะครับผมจะพาลูกๆมากราบทุกคนด้วยนะครับถือว่าเป็นการอุ้ยลูก ลูกมานี่ก่อน ไม่แท้ มานี่ มานี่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 อยู่ในกรงก่อน มานี่มานี่มาอยู่ในกรงนะครับ บูโน่ อ๋อออกไม่ได้ครับ ทุกคนลูกเข้าป่าไปแล้ว วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ออกให้หน่อย คน เอาบูโน่ออกให้หน่อยครับ บูโน่หลงป่า บูโน่หลงป่า เอาออกมาได้แล้ว โอ้ มา มา ห้ามเล่นห้ามเข้าไปในป่า ไปนี้มานี่ ออกมาหน้าบ้าน หน้าบ้านนะห้ามแสบนะ ห้ามแสบนะออกมาหน้าบ้านนะออกมาหน้าบ้านครับ ออกมาหน้าบ้านครับนี่ วิ่งเล่นหน้าบ้านดีกว่าครับ วิ่งเล่นหน้าบ้านครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ โย สวัสดีครับ โอ้ ไปแล้ว โอ้ยขอบคุณนะ5.3 ล้านแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ ลูก โน่มานี่บูโน่ครับบูโน่บูโน่ไปเล่นทรายมาทุกคนดูความดื้อของบูโน่นะครับ ไปเล่นทรายมาจนจมูกเป็นทรายเลยนะครับผมต้องปัดอ้าวน้องครับ คาบมาให้แล้ว เดี๋ยวพ่อปัดให้ก่อนเดี๋ยวเดินปัดให้ก่อนไอ้ดิสปัดให้ก่อน ปัดให้หมูให้นะ ปัดให้ก่อนนะครับ อยู่นิ่งครับ อยู่นิ่งนะ อยู่นิ่งก่อนอยู่นิ่งๆก่อน พ่อปัดจมูกให้ก่อน นิ่งก่อนนะนิ่ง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 ก่อนครับเดี๋ยวบูโน่จะมีความซนนะครับมีความ alert ค่อนข้างสูงมาก